ลูกเขยมังกรบทที่ 436 แค่เรื่องถกเถียงกันนิดหน่อยเอง มึงไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนที่ไหนมา ไปทำให้ใครเขาโกรธมาเหรอ หลินเยนเพิ่งจะรับสายก็มีเสียงโกรธเดือดดาลระเบิดดังทะลุปลายสายมาทันที หลินเยนตกตะลึงไปสักพักจากนั้นก็เอาแต่ปฏิเสธ คุณสามีคุณพูดอะไร ฉันไม่ได้ไปทำผิดกับใครระมาฉันก็นั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ที่บ้านนี่แหละ ตอแหล ถังเย่าจงโมโหจนหลุดคำด่าออกมา โรงแรมของกูถูกคนปิดไปแล้วเนี่ย แล้วมึงยังมาพูดอีกว่าไม่ได้ไปทำผิดกับใครระมา อะไรนะ โรงแรมของคุณถูกคนปิดไปแล้ว เมื่อได้ยินข่าวเช่นนี้หลินเยนหน้าถอดสีทันทีสิ่งที่สร้างรายได้เชิดหน้าชูตาของสามีของตนเองนั้น มันก็คือโรงแรมแห่งนั้นถ้าโรงแรมนั่นถูกปิดตายเช่นนั้นครอบครัวของตนเองก็คงต้องกัดก้อนเกลือกินแล้วแหละ สามีมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าในใจนั้นมีลางสังหรณ์ไม่ดีก็ตาม แต่หลินเยนก็ยังไม่ยินยอมจะเชื่อ เรื่องนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับเฉินเฟิงแน่ มึงถามกูแล้วกูจะไปถามใครล่ะ ถังเย่าจงระเบิดอารมณ์ความโกรธ พร้อมทั้งหลุดคำผอรุสวาทมาอีกหลายคำ ตอนเที่ยงกูยังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานอยู่งกงกอยู่ดีอยู่ดีก็มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาบอกว่าโรงแรมของกูมีปัญหาซะงั้น ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จัดการปิดโรงแรมกูเลย สามีผู้อำนวยการจางละคุณไปหาผู้อำนวยการจางหรือยัง หลินเยนอถามไม่ได้ก่อนหน้านี้โรงแรมของถังเย่าจงใช่ว่าไม่เกิดเรื่อง ทุกครั้งที่เกิดเรื่องถังเย่าจงก็จะไปหาผู้อำนวยการจางจ่ายสินน้ำใจให้ ไปไปมามาถังเย่าจงก็เริ่มสานสัมพันธ์กับผู้อำนวยการจาง ระบบข้าราชการของเมืองจงไห่ถึงแม้ว่าผู้อำนวยการจางจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับสูง แต่ก็มีหน้ามีตามีตำแหน่งในทางสังคม ถ้าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรผู้อำนวยการจางก็สามารถจัดการได้ ไปหาแล้ว ไม่ไปหาได้ด้วยเหรอ ตอนเกิดเรื่องในตอนแรกนั้นกูก็โทรศัพท์หาผู้อำนวยการจางเลย ปกติผู้อำนวยการจางไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหน ก็จะรับโทรศัพท์กูเลยแต่วันนี้โทรไป10 กว่าสายแล้วผู้อำนวยการจางไม่ยอมรับโทรศัพท์เลย เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่โมโหเดือดดาลของถังเย่าจง หลินเยนรู้ได้ทันทีว่าเรื่องมันหนักหนาเอาการอยู่ ครอบครัวของพวกเขานึกว่าการพึ่งพาอาศัยอำนาจของผู้อำนวยการจาง แต่ครั้งนี้ขนาดโทรศัพท์ก็ไม่กล้าแม้แต่จะรับสาย สามีเอางี้ คุณลองโทรศัพท์ไปหาผู้อำนวยการจางอีก 2-3 ครั้งดู บางทีผู้อำนวยการจางคงยุ่งอยู่เลยไม่ได้ใส่ใจมั้ง หลินเยนยังคงทำใจดีสู้เสือถึงแม้ว่าในใจจะเข้าใจแจ่มแจ้งก็ตาม ว่าเรื่องนี้เฉินเฟิงต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง 80-90% ทว่าเธอยังคงไม่รู้สึกตัวว่าเฉินเฟิงจะมีอำนาจมากมายถึงเพียงนี้ ในสมองมึงมีแต่ขี้เลื่อยหรือไง ไม่ว่าผู้อำนวยการจางจะยุ่งขนาดไหน จะยุ่งถึงขนาดไม่สามารถรับสายได้เลยสักสายเหรอ ถังเย่าจงโมโหจนหลุดด่าออกมาเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วหลินเยนยังไม่เข้าใจอีกว่าเรื่องมันหนักหนาสาหัสมาก นี่มันหมายความว่ามีคนจงใจทำลายครอบครัวของพวกเขา แถมคนคนนั้นยังมีอำนาจขนาดที่ผู้อำนวยการจางจะเตือนพวกเขาสักหน่อยยังไม่มีกล้าทำเลย ถังเย่าจงโทรศัพท์ไป10 กว่าสายแล้ว ถึงได้เข้าใจปัญหานี้ แต่เขาเองก็ครุ่นคิดอยู่นั้น แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเขาไปเหยียบเท้าใครระมาช่วงนี้เขาก็ทำตัวสงบเสงี่ยมมากไม่ได้ทำอะไรทั้งทางตรงและทางอ้อมเลย ทั้งที่เขาไม่ได้ไปก่อเรื่องมางั้นคนที่ไปก่อเรื่องก็ต้องเป็นหลินเยนกับถังรั่วเสวียนแล้ว เพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นถังเย่าจงเข้าใจดี นิสัยของภรรยาของตนเองตอนอยู่นอกบ้านทำตัวแบบไหน การหาเรื่องไปทั่วก็มีไม่น้อย สามีวันนี้ฉันก็แค่ไปทะเลาะถกเถียงกับคนมานิดหน่อยเอง ถังเย่าจงพูดมาถึงขั้นนี้แล้วหลินเยนก็รู้ตัวจนไม่สามารถปิดบังได้อีกแล้ว จนต้องรับสารภาพออกมา แกบอกว่าหลานสาวของแกตอนนี้เป็นประธานอยู่ที่บริษัทคางเหมยกรุ๊ปใช่ไหม เสียงถังเย่าจงที่อยู่ปลายสายเมื่อได้ยินเสียงหลินเยนอธิบายอย่างละเอียดแล้ว สติได้แต่เตลิดกระเจิง ใช่ก็ไม่ว่าอีนางนั่นมันโชคดีอะไรนักหนา แค่ไม่กี่วันจากคนบ้านนอกก็กลายมาเป็นประธานของบริษัทคางเหมยกรุ๊ปซะงั้น เมื่อเอ่ยถึงเซี่ยเมิ่งเหยาแล้ว น้ำเสียงของหลินเยนมีแต่ความอิจฉาริษยาทั้งโกรธทั้งเกลียดไปพร้อมๆกัน อีโง่ แกนี่มันเป็นอีโง่ของแท้ เขาไปเป็นประธานบริษัทแล้วมึงไม่ไปสนครอบครัวของคนอื่นก็ดีแล้ว แต่มึงเนี่ยยังเสือกอไปก่อเรื่องให้เขาอีก ถังเย่าจงโมโหจนแทบกระอักเลือดออกมา ถึงจะทำร้ายเขาให้ตายไปเขาก็ไม่คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะมาจากอีโง่หลินเยนนี่เองที่ลับหลังแอบไปก่อเรื่องกับคนอื่นเองเลย โดนถังเย่าจงด่าซะไม่เหลือชิ้นดี หลินเยนรู้สึกน้อยใจเล็กน้อย สามีฉันก็ทำเพื่อรั่วเสวียนของเรา ตอแหล มึงมันสมองขี้เลื่อยถ้าต้องการให้รั่วเสวียนมีอนาคตที่ดี มึงก็ไม่ควรที่จะไปหาเรื่องเซี่ยเมิ่งเหยาคนนั้น รองประธานบริษัทเลยเหรอ มึงนี่มันไม่อายบ้างเหรอที่อ้าปากพูดออกไป นิสัยของรั่วเสวียนพวกเราเป็นแบบไหนใช่ว่ามึงไม่รู้ อย่าพูดว่าให้เธอมาเป็นรองประธานเลยให้ตำแหน่งเป็นแค่เธอก็พนักงานกระจอกกระจอกเธอไม่มั่นใจจะทำได้ออกมาดีเลย มึงนี่มันอีโง่ หรือว่ามึงต้องการทำให้กูโมโหจนตายคาที่ไปเลยมึงถึงได้สบายใจได้ สามีฉันไม่ได้หมายความว่างั้น หลินเยนพยายามอธิบายกลับอย่างเสียงเบาถึงแม้ว่าจะถูกถังเย่าจงสั่งสอนก็ตามแต่หลินเยนก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองไปก่อปัญหาเอาไว้ ถังรั่วเสวียนไม่เหมาะกับตำแหน่งของรองประธานแล้วไงล่ะคนที่ไม่เหมาะก็มีถมไปเซี่ยเมิ่งเหยาก็ใช้ชีวิตถูถูไถไถแบบนั้นแต่เซี่ยเมิ่งเหยามาทำงานเป็นประธานบริษัทได้ลูกสาวของตนเองมาทำงานตำแหน่งรองประธานบริษัทได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนี่ แน่นอนว่าคำพูดนี้หลินเยนได้แต่พูดอยู่ในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมาจากปากถ้าพูดออกมาถังเย่าจงก็คงโมโหจนหัวใจวายตายที่โรงแรมนั่นแหละ กูไม่สนว่ามึงจะหมายความว่ายังไงตอนนี้มึงรีบไปขอโทษหลานสาวคนนั้นของมึงซะรีบให้เธอยกโทษเร็วๆถังเย่าจงพูดอย่างโมโห สามีไปขอโทษอีนางนั่นเกรงว่ามันยังไม่พอ หลินเยนพูดเสียงอ่อยเมื่อครู่เธอแค่บอกกับถังเย่าจงว่าไปก่อเรื่องกับเซี่ยเมิ่งเหยามาแต่ไม่ได้บอกเรื่องที่หลิงคุนกับอู่จื้อเคมาหาเรื่องเธอ ยิ่งคำพูดที่หลิวคุนกับอู่จื้อเคอฝากเอาไว้อีกเรื่องทั้งหมดเฉินเฟิงเป็นคนชักนำอยู่เบื้องหลัง อีโง่มึงนี่ยังหาเรื่องไปก่อเรื่องกับใครอีก ถังเย่าจงเริ่มโมโหระเบิดอารมณ์เหมือนสายฟ้าฟาดถ้าหากว่าหลินเยนไม่ได้อยู่ข้างกายของเขาแล้วเขาคงจะตบหน้าหลินเยนแรงๆไปสัก 2-3 ที ไม่ใช่ใครที่ไหนก็อดีตสามีเก่าของอีนางนั่นไงเฉินเฟิงก่อนหน้านี้ฉันก็เคยเอ่ยเรื่องลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านคนนั้นกับคุณตั้งหลายครั้งหลินเยนเอ่ยขึ้นมาตั้งแต่วันที่เธอแต่งงานกับถังเย่าจงแล้วน้อยครั้งนักที่เธอจะติดต่อกับหลินเยนแต่ว่าเรื่องครอบครัวของหลินหลันเธอสนใจเรื่องนี้มาโดยตลอด ลูกเขยแต่งเข้าบ้านเหรอ เฉินเฟิงเหรอ ถังเย่าจงตะลึงพรึงเพริศสักพักในสมองก็มีขุดข่าวคราวของเฉินเฟิงออกมา เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเขา เมื่อครู่ลูกน้องจอมประจบสอพลอของมันสองคนมาหาที่บ้านเรา หลินเยนรีบเอาเรื่องที่หลิวคุนกับอู่จื้อเคอพูดขึ้นมาอีกครั้ง ปากพาซวย เมื่อได้ยินคำนี้ถังเย่าจงถึงได้เข้าใจทันทีจากนั้นเขาทั้งเกลียดหลินเยนจนต้องหมั่นเคี้ยวเคี้ยวฟันเอาไว้ความรู้สึกนี้ตั้งแต่แรกหลินเยนก็ยังไม่รู้ด้วยว่าคนที่ทำผิดกับเขาคือใครแต่หลินเยนก็ยังคงแข็งข้อกับเรื่องนี้ไม่เลิก สามีฉันเคยเจอไอ้ไร้ประโยชน์นั่นที่เมืองชางโจวอยู่หลายครั้ง เขาก็แค่ไอ้คนไร้ค่าที่เกาะเมียกิน ก่อนหน้านี้ตอนที่บ้านหลินหลันกำลังนั่งทานข้าว ขนาดนั่งที่โต๊ะกินข้าวเขายังนั่งไม่ได้สิทธินั้นเลย แล้วอยู่ดีอยู่ดีเขาก็มีอำนาจบาตรใหญ่ขึ้นมาฉันรู้สึกว่าเรื่องมันแปลกประหลาดอยู่ หลินเยนขมวดคิ้วหากัน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 437 ฉันมา